และที่ตลกร้ายคืออะไรรู้ไหมฮะ คือผู้บริหารประกันสังคม ผู้บริหารกองทุนประกันสังคมเนี่ยเป็นข้าราชการทั้งหมดนะครับ ไม่มีใครต้องใช้โรงพยาบาลประกันสังคมไม่มีใครต้องใช้ บำนาญประกันสังคม ผมถามว่าเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าฮะ ที่ถึงไม่มีใครรู้สึกเจ็บปวดกับผู้ประกันสังคมตอนนี้เลยฮะ แต่สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะฮะก็คือเรื่องของงบประมาณค่าใช้จ่ายของสำนักงานประกันสังคมนะฮะอย่างของปีในงบประมาณปี 66 เนี่ยงบประมาณค่าใช้จ่ายบริหารสำนักงานประกันสังคมอยู่ที่ 6,600 ล้านบาทครับ 6,600 ล้านบาทนี่เยอะมากขนาดไหนนะครับผมบอกเลยว่ามันเยอะมากกว่า งบบริหารกระทรวงหลายๆกระทรวงของประเทศเราอีกนะฮะเยอะกว่างบบริหารกระทรวงของกระทรวงพาณิชย์เยอะกว่างบบริหารกระทรวงของกระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะ 6,000 ล้านบาทเนี่ยคือเงินสำหรับการบริหารสำนักงานเดียวนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่าบริหารจัดการนะครับหาด้วยเงินสมทบที่เข้ามาต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.87% นะฮะคือเอาตัวเลข 6,000 กว่าล้านเนี่ยหารด้วยตัวเลข 230,000 ล้านที่เป็นเงินสมทบเข้ามาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ค่าบริหารจัดการ เงินตรงนี้ 2.87% นะฮะคือถ้าเราไปซื้อกองทุน LTF RTF เนี่ยโดนค่าบริหารจัดการ 1% นี่เราก็ร้องแล้วนะครับ และที่สำคัญนะฮะเงิน 6,000 ล้านบาทเนี่ย เป็นค่าที่เป็นค่าใช้จ่ายสำนักงานที่เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายเงินเดือนค่าไอทีเนี่ยมันเป็นเงินนอกงบประมาณที่สภาผู้แทนมองไม่เห็นนะฮะที่วุฒิสภาเราก็มองไม่เห็นที่กรรมาธิการงบประมาณที่กำลังตรวจสอบกันอยู่ตอนนี้ก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับว่า 6,600 ล้านบาทเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างเพราะว่ามันไม่มีการชี้แจงงบประมาณในส่วนนี้เลยนะฮะสิ่งที่เราจะเห็นในสภาวันนี้นะครับในรายงานวันนี้ก็คืองบประมาณรายรับรายจ่ายเท่านั้นว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายสำนักงานเหล่านี้นะครับไม่ได้เคยถูกเปิดเผยสู่สาธารณชนเลยนะฮะอย่างที่เราทราบกันว่างบทำปฏิทิน50ล้านนะครับเราก็ไม่เคยเห็นนะฮะงบเมนเฟรม850ล้านเราก็ไม่เห็นงบจัดซื้อจัดจ้างแอปพลิเคชัน275ล้านเราก็ไม่เห็นนะฮะงบซื้อรถยนต์ประจำตำแหน่งนะฮะที่เอาไปปรับปรุงอัปเกรดใส่เบาะนวดกันเราก็ไม่เห็น นี่มันคืออะไรรู้ไหมฮะ มันคือผลของกลไกการบริหารงบประมาณที่ไม่ผ่านการตรวจสอบของสภานั่นเองฮะ ประกันสังคมทุกวันนี้ผมถามทุกท่านนะครับว่า อยู่ได้ด้วยอะไรฮะ อยู่ได้เพราะเงินของผู้ประกันตนถูกไหมครับไม่ว่าเขาจะเชื่อใจการบริหารพวกท่านหรือไม่ ทุกสิ้นเดือนเงินของเขาก็ต้องถูกหักเข้า กองทุนประกันสังคมทุกเดือนนะครับแล้วถึงแม้ว่าเขาจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจเนี่ยแต่ความหวังของพวกเขาก็คาดหวังว่าเงินที่เขาถูกหักทุกเดือนเนี่ยจะต้องถูกบริหารอย่างดีเพราะว่ามันจะกลายเป็นตาข่ายรองรับชีวิตของพวกเขานะฮะไม่ในวันนี้หรือในอนาคตเนี่ยไม่ว่าชีวิตของพวกเขาจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ผมอยากทราบว่าพวกท่านเคยได้ถามผู้ประกันตนบ้างไหมนะฮะว่าโครงการต่างๆที่ทางสปสเนี่ยที่ใช้ งบประมาณไปนะครับและถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อยู่ตอนนี้ฮะ ถามเขาหรือยังฮะว่าผู้ประกันตนอยากได้ปฏิทินหรือเขาอยากได้เงินสงเคราะห์บุตรเพิ่มขึ้น เขาอยากได้ระบบ firewall ใหม่อยากได้ระบบไอทีใหม่ทุกปีหรือเขาอยากได้ผลประโยชน์ทดแทนยามเจ็บป่วยว่างงานเพิ่มมากขึ้น เขาอยากได้รถตู้ที่มีเบาะนวดนะฮะใช้5ปี8ปีแล้วก็แทงเป็นศูนย์หรือเขาอยากได้ความมั่นคงตอนเกษียณอายุมากกว่ากันนะครับ และที่ตลกร้ายคืออะไรรู้ไหมฮะ คือผู้บริหารประกันสังคม ผู้บริหารกองทุนประกันสังคมเนี่ยเป็นข้าราชการทั้งหมดนะครับ ไม่มีใครต้องใช้โรงพยาบาลประกันสังคมไม่มีใครต้องใช้ บำนาญประกันสังคม ผมถามว่าเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าฮะที่ถึงไม่มีใครรู้สึกเจ็บปวดกับผู้ประกันสังคมตอนนี้เลยฮะ สมมุตินะฮะผมขอสมมุติเลยนะครับว่าถ้ามีคนเอาเงินกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ยไปซื้อปฏิทินแจกบ้างนะฮะเอาไปใช้งบประมาณไอทีปีละเป็นพันล้านบ้างเนี่ยและจนใช้จนมีข่าวว่ากองทุนกบขเนี่ยจะเจ๊ง ผมถามว่าพวกท่านรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับที่ผมต้องลุกขึ้นพูดวันนี้นะฮะเพราะผมอยากให้กองทุนประกันสังคมเนี่ยของผู้ประกันตนนับ10ล้านคนนะครับ ถูกบริหารงานอย่างโปร่งใสนะครับ ถูกเงินในกองทุนถูกนำไปใช้จ่ายอย่างมีความรู้สึกรู้ผิดรู้ชอบนะครับและคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้ประกันตนเป็นหลักนะฮะแต่ในเมื่อมีคนออกมาทักท้วงพวกท่านแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องปฏิทินนะฮะก็มีคนยืนยันว่าจำเป็นต้องแจกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถตู้นะฮะที่ซื้อมามูลค่า100 กว่าล้านนะครับแล้วก็ตีพอใช้5ปี8ปีก็ตีมูลค่าเป็นศูนย์แล้วท่านก็บอกบริจาคไปได้บุญนะครับถามเขาหรือยังฮะว่าผู้ประกันตนอยากได้บุญกับท่านด้วยไหม สุดท้ายนะครับผมสรุปสั้นๆนะครับขอคำถามแค่คำถามเดียวนะครับ ว่าการใช้งบประมาณของผู้ประกันตนแบบนี้นะฮะ มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงให้ สามารถตรวจสอบโปร่งใสขึ้นในอนาคตได้หรือไม่นะครับเพราะสุดท้ายถ้าเราไม่สามารถแก้ปัญหาความโปร่งใสและผลประโยชน์ทับซ้อนในการบริหารจัดการกองทุนประกันสังคมได้ ผมว่าข้อเสนอที่ทุกคนต้องมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือต้องให้ประกันสังคมออกจากระบบราชการและให้มืออาชีพมาบริหารนะครับมีการตรวจสอบมีการรายงานผลการประชุมทุกปีนะครับเหมือนที่ท่านสมาชิกท่านที่อภิปรายก่อนหน้าผมได้เสนอไว้นะครับถ้าเหมือนกองทุนปกติที่เขาทำกันนะครับผมเชื่อว่ากองทุนประกันสังคมนะครับถ้าถูกนำออกจากระบบราชการและถูกบริหารโดยผู้บริหารมืออาชีพที่ถูกตรวจสอบได้มีความโปร่งใสนะครับ จะสามารถทำผลประโยชน์ให้กับผู้ประกันตน และเพื่ออนาคตของผู้ประกันตนได้มากขึ้นนะครับแล้วเพื่อความมั่นคงของกองทุนประกันสังคมในอนาคตได้มากขึ้น